ดวงของชาว ราศีมิถุน ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 นะครับ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ ลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะดวงชะตา เปิดลาภทรัพย์โชคใหญ่ ชาวราศีมิถุนนะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ แบบ กระทันหัน ปัจจุบันทันด่วนนะครับนะฮะอาจจะได้ลาภใหญ่แบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงชะตาเรื่องการเงินนะครับถือว่ามีเกณฑ์สมหวังเป็นอย่างมากนะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเงิน ที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์จะได้สูงมากเลยนะครับถ้าจะได้ลาภใหญ่นะครับ อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านแบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะใครที่คาดหวังรอคอยเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างทำนายว่าจะสมหวังในไม่ช้านี้นะฮะใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านซื้อที่ซื้อบ้านทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับงานด้านการก่อสร้างรับเหมาต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะฮะ ใครที่ ทำงานด้านที่เป็นนายหน้านะครับงานที่ เกี่ยวกับคอมมิชชั่นต่างๆได้คอมมิชชั่นต่างๆทำนายว่าการเงินท่านก็จะดีนะครับนะธุรกิจมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับนะใครที่คาดหวังรอคอยเรื่องอะไรใดๆไว้นะครับทำนายว่าท่านก็จะได้นะครับเด่นเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับเด่นเรื่องของการค้าขายเด่นเรื่องของการงานนะครับนะถือว่าดวงการเงินการงานในสุดยอดเลยนะครับชาวราศีมิถุนนะครับท่านก็จะมีลางสังหรณ์ดีนะครับท่านคาดการณ์หรือวางแผนอะไรไว้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนด้านโชคลาภหรือว่าการลงทุนทางด้านการเงินด้านต่างๆทำนายว่าก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปตามเป้าหมายท่านคิดเอาไว้ได้นะครับนะฮะจะถือว่าดวงการเงินนะครับขึ้น10เหรียญคู่ไพ่เดอะซันเนี่ย ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จกับเงินก้อนใหญ่นะครับนะไม่แน่นะอาจจะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่นะครับนะอาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นหลัก แสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับนะ ท่านจะได้ลาภการเงินที่มาจาก ความฝันนะครับนะอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากการฝันเห็นอะไรบางอย่างนะครับนะฮะ ดวงชะตานะครับถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์การเงินลาภใหญ่ไหลเข้าดีนะครับนะถือว่าไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรทำอะไรว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะเซ้งธุรกิจนะครับนะเซ้งเข้าเซ้งออกทำนายว่าประสบความสำเร็จนะฮะ สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนาย ดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาว ราศีมิถุน ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีมิถุน ท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ ท่านจะมีโชคลาภ ก้อนใหญ่ก้อนโต มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีมิถุนนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มานะครับก็เรียกว่ามีไพ่ ที่เด่นเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับขึ้นมาก็หลายใบเลยทีเดียวนะครับนะฮะก็เป็นไพ่ที่ให้ผลทางด้านของ ลาภลอยโชคใหญ่ที่แบบค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้นะครับไพ่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินของชาว ราศีมิถุนนะครับ มีไพ่ อะไรกันบ้างนะครับนะ เรามาดูกันที่ไพ่เด่นใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่เด่นใบแรกนะครับของชาวราศีมิถุนนะครับวันนี้เป็นไพ่ The Sun นะครับ ไพ่ The Sun นะครับความหมายของไพ่นะครับก็หมายถึง ความสมหวังการประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็น คาดหวังในเรื่องใดก็ตามตรงนี้นะครับอาจารย์ทำนายว่า ชาวราศีมิถุนท่านก็เป็นที่สมหวังประสบความสำเร็จนะครับใครที่คาดหวัง เรื่องของการเงินอะไรเอาไว้นะครับนะการเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ใหญ่มากอะไรก็ตามทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะ มีเกณฑ์สมหวังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับนะ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบมีชื่อเสียงโด่งดังไกล ไปทุกๆสารทิศนะครับนะไพ่เดอะซันนะครับก็หมายถึงการมีชื่อเสียงด้วยนะเรียกว่ามีชื่อเสียงแบบปากต่อปากนะครับนะมีลูกค้าทั้งเก่าทั้งใหม่มาใช้บริการกับท่านนะครับนะลูกค้าใหม่มาดูก็ไปบอกปากต่อปากไปชักชวนคนนั้นคนนี้มาทำธุรกิจกับท่านถือว่าจะมีชื่อเสียงมากนะครับใครที่ทำงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของต้องไปออกสื่อออกโซเชียล ออกทีวีแล้วก็ตามทำนายว่าจะมีชื่อเสียงแบบโด่งดังไกลไปทุกสารทิศนะครับนะ ดูแบบนี้นะครับไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำชีพอะไรถือว่าจะมีชื่อเสียงนะครับมีคนนิยมชมชอบเป็นอย่างมากนะฮะไพ่เดอะซันนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่สุดยอดนะเป็นไพ่แห่งการสมหวังวันนี้อาจารย์ก็เน้นในเรื่องของการเงินเป็นหลักนะครับตรงนี้ทำนายว่า ท่านก็มีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะถือว่าจะมีชื่อเสียงเลยนะฮะอันนี้ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะครับ <coughs> เรียกว่า ถ้าชาวราศี มิถุนท่านใดเนี่ยคาดหวังเรื่องของลาภลอยโชคลาภอะไรเอาไว้ ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จและอาจจะเป็นลาภใหญ่ด้วยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับไพ่ที่เชื่อมโยงกับไพ่เดอะซันก็คือไพ่10 เหรียญนะครับ ไพ่10 เหรียญนะครับหมายถึงการเงินลาภใหญ่ หมายถึงการเงินที่คูณ10นะครับแล้วไพ่เดอะซันเนี่ย ก็ถ้าเปรียบเทียบ ความหมายของไพ่ที่เป็นแบบเรื่องของจำนวนการเงินนะครับก็จะเป็นการเงินที่เป็นหลักล้านนะฮะไพ่10 เหรียญหมายถึงสิ่งที่คูณ10นะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักหมื่นก็อาจจะได้เป็นหลักแสนแต่ที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนก็จะได้เป็นหลักล้านนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักล้านก็อาจจะได้เป็นหลัก10 ล้านเลยก็เป็นได้หรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับ ไพ่10 เหรียญนะครับความหมายของไพ่หมายถึง ทรัพย์อสังหาบ้านที่ดิน เรียกว่าถ้าใครเนี่ยคิดจะขายที่ขายบ้านหรือทำธุรกิจขายที่ขายบ้านต่างๆเนี่ย ถ้ามีไพ่10 เหรียญขึ้นเนี่ยอันนี้มีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะครับและยิ่งมาเชื่อมโยงกับไพ่ The Sun ด้วยแล้วนะครับถือว่า ถ้าท่านคิดจะขายที่ขายบ้าน ทำนายว่าท่านอาจจะได้ขายในไม่ช้านี้นะฮะใครที่เป็นนายหน้าอยู่นะครับก็อาจจะได้เงินส่วนแบ่งส่วนต่างที่เกี่ยวกับพวกขายที่ขายบ้านอะไรแบบนี้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็เด่นมากเลยนะครับนะงานที่เกี่ยวกับพวกนายหน้านะครับจริงๆได้นายหน้าทุกประเภทงานด้านการขายทุกประเภทเลยนะครับแบบนี้นะครับ ท่านอาจจะได้เนี่ยคอมมิชชั่นอะไรที่มันดีๆนะครับอะไรแบบนี้นะ และดวงเด่นลาภลอยมากทั้งแบบเนี้ย อาจจะได้ลาภใหญ่ อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะฮะ ใครที่คิดจะเซ้งธุรกิจขายธุรกิจทำไมว่าก็มีเกณฑ์อาจจะได้ขายได้เซ้งในไม่ช้านี้นะครับเด่นในเรื่องของการเซ้งเข้าเด่นในเรื่องของการเซ้งออกนะครับใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับท่านอาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่ ไปซื้อที่ซื้อบ้านก็เป็นได้นะถ้าแบบนี้ เด่นทั้งเรื่องของการซื้อทั้งการขายเลยนะครับนะไพ่10เหรียญวันนี้นะครับ และดวงนะครับถือว่าเป็นดวงเกณฑ์การเงินที่เป็นดวงการเงินลาภใหญ่นะครับ สุดยอดดวงการเงินนะครับเรียกว่าจะไปลงทุนทำธุรกิจอะไรเนี่ยถือว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสมหวังเลยนะครับ มาดูที่ไพ่ ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ พระราชาถือไม้เท้านะครับ ไพ่พระราชาถือไม้เท้านะครับตรงนี้หมายถึงเซนส์หมายถึงลางสังหรณ์ที่ดีหมายถึงลางสังหรณ์ที่แม่นยำ หมายถึงการคำนวณที่ใช่นะครับหมายถึงสิ่งที่ท่านวางแผนเอาไว้นะครับ มันก็อาจจะเป็นไปตามแผนได้นะโปรเจกต์ที่วางเอาไว้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสมหวังนะครับโดยเฉพาะการวางแผนเรื่องการเงินธุรกิจนะครับใครที่ วางแผนว่าจะไปทำธุรกิจนู้นนี้นั้นทำนายว่าธุรกิจท่านก็จะดีนะครับ ถ้ามีไพ่พระราชาถือไม้เท้าขึ้นเนี่ยตรงนี้นะครับ ท่านอาจจะมีความก้าวหน้าในงานนะ ใครที่ทำงาน เป็น พนักงานประจำหรือว่าเป็นทำงานประจำแบบนี้นะฮะ ท่านอาจจะมีอาชีพเสริมขึ้นมาหรือใครที่คิดจะไปทำอาชีพเสริมต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่า ท่านก็จะสมหวังประสบความสำเร็จด้วยนะครับนะก็จะมีอาชีพที่2ที่3เพิ่มขึ้นมาได้นะครับแบบนี้นะฮะ ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนะครับมีความก้าวหน้าในงานใครที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำนายว่าก็มีเกณฑ์อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับใครที่ นะไปสมัครงานอะไรไว้นะครับทำนายว่าท่านก็อาจจะได้มีดวงที่ไปเรียกสัมภาษณ์ท่านในไม่ช้านี้นะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ดี มากนะครับใครทำงานด้านการพูดการสอนการเป็นเทรนเนอร์ต่างๆการเป็นครูบาอาจารย์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีมีเกณฑ์สมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะ ใครที่ คิดที่จะ ไปดูทำเลการค้าใหม่ๆทำนายว่าจะไปเจอทำเลการค้าที่ดี นะครับที่ได้เงินเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับนะหรือว่าใครที่ไปดูทำเลการค้าใหม่ๆไปขยายสาขาใหม่ทำนายว่ากิจการการงานการค้าธุรกิจจะดีนะครับนะโปรเจกต์ใหม่ๆทำนายว่าดีนะฮะ งานการเป็นครูอาจารย์นะครับถือว่ามีความก้าวหน้าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่7ถ้วยนะครับไพ่7ถ้วยนะครับตรงนี้นะครับหมายถึง การเสี่ยง หมายถึงการเสี่ยงนะครับการเสี่ยงดวงการเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าในภาพเราจะเห็นนะครับว่ามีถ้วยอยู่แล้วก็มีคนกำลังโยนผ้าไปเหมือนเป็นการเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่คิดจะลงทุนทางด้านการโชคลาภต่างๆลงทุนเรื่องของลาภลอยต่างๆทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะ ทำนายว่าสิ่งที่ท่านคิดเนี่ยมันจะใช่เพราะท่านจะมีลางสังหรณ์ที่ดีนะครับนะ ท่านจะได้ลาภใหญ่นะครับจะได้โชคใหญ่ นะครับเพราะว่าในไพ่นี่ก็มีเดอะซันมี10เหรียญมีเรื่องมีไพ่ราชาถือไม้เท้านะครับมีไพ่ ที่เกี่ยวกับการเสี่ยงทายการทำนายการเสี่ยงดวงต่างๆท่านอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่นะครับทำนายว่าท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ไม่แน่นะครับชาวราศี มิถุนนะครับท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะ งานด้านที่เกี่ยวกับ เครื่องประดับแฟชั่นนะครับนะสร้อยคอกำไลกระเป๋านาฬิกาต่างๆที่เป็นแบบแฟชั่นทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหอมธูปหอมต่างๆนะครับทำนายว่าการเงินดีนะครับ ชาวราศีมิถุนนะครับท่านอาจจะได้ของขวัญของฝากจากคนใกล้ชิดจากญาติจากเพื่อนสนิทหรือว่าจากแฟนนะครับแบบนี้นะฮะ ชาวราศีมิถุนนะครับท่านอาจจะได้ลาภใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวนะครับเพราะวันนี้นะครับมีไพ่8ดาบขึ้นมาด้วยนะครับนะอยู่ในตำแหน่งที่เชื่อมโยงกับไพ่7ถ้วยนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่แบบไม่รู้ตัวนี่คำทำนายของไพ่นะครับท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่ไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านแบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะครับหรือว่าเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะฮะ ไพ่8ดาบเนี่ยจะมีผลทางด้านดีและด้านร้ายนะครับนะอันนี้เอาด้านดีก่อนแล้วกันนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภจากความฝันนะครับนะฝันแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นอะไรแบบนี้ได้อาจจะเป็นถ้าท่านฝันแบบนี้อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ ถ้าเราจะได้โชคลาภการเงินนะครับ ที่มาจากความมั่นใจ นะครับ การเงินที่แบบ ใช้ความเด็ดเดี่ยวอะไรแบบนี้ถือว่าการเงินจะดีนะครับนะความตั้งมั่นความมุ่งมั่นจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่ดาบเบอร์หนึ่งนะครับนะหรือว่า Eight of Swords แล้วก็ไพ่ อัศวินถือดาบด้วยนะครับอัศวินถือดาบหมายถึงความมุ่งมั่น นะครับความรวดเร็วนะครับความตั้งใจความทะเยอทะยาน นะไปที่ นะครับนะมีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการงานธุรกิจต่างๆถ้าท่านลงมือทำทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้เลยนะครับเพราะว่าท่านจะลงแรงลงทุน เป็นอย่างมากนะครับนะแล้วก็มันก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับ งานด้านการที่เกี่ยวกับการขนส่ง งานด้านขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับงานด้านขนส่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งคนส่งของงานไรเดอร์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ มาดูที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับนะเป็นไพ่ The Tower นะครับ ไพ่ The Tower นะครับความหมายของไพ่เนี่ยหมายถึงการทุบเจาะทำลายนะครับนะฮะหมายถึงซากปรักหักพังนะครับหมายถึงระบบไฟฟ้านะ ตรงนี้นะครับใครที่มีอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการทุบเจาะทุบตรงทุบตึกต่างๆเกี่ยวกับการเคาะ นะฮะเกี่ยวกับการออกเหล็กงานด้านงานเหล็กนะครับงานออกเหล็กทางงานสแตนเลสต่างๆงานเชื่อมเหล็กต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของการสักนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสักคิ้วสักลายก็ตามทำนายว่าการเงินดีนะ งานที่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ทำนายว่าการเงินดีนะงานที่เกี่ยวกับอะไรก็ตามที่มันก่อให้เกิดประกายไฟนะครับหรือว่าก่อให้เกิดเสียงดัง ถือว่าการเงินจะดีนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาว ราศี มิถุนกันบ้างนะครับ ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนนะครับ ท่านอาจจะมีเรื่องซ่อมแซม ที่เกี่ยวกับ หลังคาบ้าน นะ อาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดเสียหายนะครับปลั๊กไฟช็อตใช้ไม่ได้นะครับนะไฟฟ้าช็อตอาจทำให้ของเสียหายอาจจะต้องไปเปลี่ยนที่เกี่ยวกับเรื่องของ อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านได้นะครับนะปลั๊กเปิกพังอะไรแบบนี้นะฮะถ้าจะมีเรื่องเสียเงินไปกับ ญาติพี่น้องที่จะอาจจะมายืมเงินท่านได้นะครับนะ หรือไม่งั้นนะครับถ้ามีใครมายืมเงินท่านเนี่ยท่านอาจจะปฏิเสธไม่ออกได้นะครับ ถ้าจะมีเรื่องเสียเงินไปกับรถมอเตอร์ไซค์การซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์นะฮะก็แบบนี้นะครับ ขับขี่ยานพาหนะท่านต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้ามีไพ่แปดดาบแล้วก็ไพ่ The Tower ขึ้นในดวงชะตาเนี่ย อาจจะต้องระวังเคราะห์อุบัติเหตุไปบ้างด้วยนะครับนะฮะ แต่ยังไงก็ตามนะครับถือว่าชาวราศีมิถุนเนี่ย ท่านเกณฑ์นี้อาจจะได้ลาภใหญ่เพราะว่าวันนี้นะครับไพ่ The Sun กับไพ่10เหรียญเนี่ยแล้วก็ไพ่ราชาถือไม้เท้าเนี่ยขึ้นในตำแหน่งที่เชื่อมโยงกันเลยนะครับอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่นะครับแบบนี้นะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีมิถุน ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 นะครับ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ ลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะดวงชะตา เปิดลาภทรัพย์โชคใหญ่ ชาวราศีมิถุนนะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ แบบ กระทันหัน ปัจจุบันทันด่วนนะครับนะฮะอาจจะได้ลาภใหญ่แบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงชะตาเรื่องการเงินนะครับถือว่ามีเกณฑ์สมหวังเป็นอย่างมากนะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเงิน ที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์จะได้สูงมากเลยนะครับถ้าจะได้ลาภใหญ่นะครับ อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านแบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะใครที่คาดหวังรอคอยเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างทำนายว่าจะสมหวังในไม่ช้านี้นะฮะ ใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านซื้อที่ซื้อบ้านทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับงานด้านการก่อสร้างรับเหมาต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะฮะ ใครที่ ทำงานด้านที่เป็นนายหน้านะครับงานที่ เกี่ยวกับคอมมิชชั่นต่างๆได้คอมมิชชั่นต่างๆทำนายว่าการเงินท่านก็จะดีนะครับนะธุรกิจมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับนะใครที่คาดหวังรอคอยเรื่องอะไรใดๆไว้นะครับทำนายว่าท่านก็จะได้นะครับเด่นเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับเด่นเรื่องของการค้าขายเด่นเรื่องของการงานนะครับนะถือว่าดวงการเงินการงานเนี่ยสุดยอดเลยนะครับชาวราศีมิถุนนะครับท่านก็จะมีลางสังหรณ์ดีนะครับท่านคาดการณ์หรือวางแผนอะไรไว้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนด้านโชคลาภหรือว่าการลงทุนทางด้านการเงินด้านต่างๆทำนายว่าก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปตามเป้าหมายท่านคิดเอาไว้ได้นะครับนะฮะจะถือว่าดวงการเงินนะครับขึ้น10เหรียญคู่ไพ่เดอะซันเนี่ย ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จกับเงินก้อนใหญ่นะครับนะไม่แน่นะอาจจะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่นะครับนะอาจจะได้ลาภเงินที่เป็นหลัก แสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับนะ ท่านจะได้ลาภเป็นเงินที่มาจาก ความฝันนะครับนะอาจจะได้ลาภเป็นเงินที่มาจากการฝันเห็นอะไรบางอย่างนะครับนะฮะ ดวงชะตานะครับถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์การเงินลาภใหญ่ไหลเข้าดีนะครับนะถือว่าไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรทำอะไรว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะเซ้งธุรกิจนะครับนะเซ้งเข้าเซ้งออกทำนายว่าประสบความสำเร็จนะฮะ ดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ไหลเข้าไม่ขาดเลยนะท่านอาจจะได้ของขวัญของฝาก จากคนใกล้ชิดนะครับจากญาติจากเพื่อนจากคนรักได้นะครับนะงานด้านที่เกี่ยวกับงานด้านการออกเหล็กเชื่อมเหล็กงานด้านสแตนเลสนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของ อะไรก็ตามที่มันก่อให้เกิดเสียงดังนะครับเช่นการออกเหล็กเชื่อมเหล็กนะครับงานด้านการสักต่างๆนะครับนะทำนายว่าการเงินดีนะงานด้านการทุบตึกนะครับอะไรแบบนี้ทำนายว่าการเงินดีมากนะครับ ไพ่ดาบเบอร์หนึ่งนะครับหมายถึงความอดทนความแน่วแน่นะอันนี้ ถือว่าท่านก็มีเกณฑ์จะได้ลาภใหญ่นะครับเป็นดวงที่เรียกว่า ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะ ท่านอาจจะมีชื่อเสียงในงานของท่านนะครับเรียกว่าเป็นดวงที่ค่อนข้างปังมากๆเลยนะครับชาว ราศี มิถุนนะครับนะ ถือว่าสุดยอดนะครับนะ การเงินเนี่ยไหลเข้าดีเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชา ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศี มิถุนนะครับ ไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศ ไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศี มิถุนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภลาภลอย โชคใหญ่ทุกคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ